กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ สิบสาม ตีหัวลากเข้าบ้าน ทั้งสองสาวกลับมาถึงไร่เรียบร้อยแล้ว สองกลับไปอยู่บ้านของตัวเอง ส่วนพระแพลก็ไปอยู่บ้านหลังใหม่กับแม่แม่ หม่ามีไพลินจัดงานเลี้ยงเล็กๆ ฉลองต้อนรับให้กับสอง พร้อมทั้งรับขวัญให้กับเด็กแสบของบ้าน ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเลย ต่อไปนี้สองจะเริ่มอาชีพใหม่ นั่นก็คือการเป็นชาวไร่แบบเต็มตัว แต่กว่าจะไปถึงขั้นนั้น ก็ต้องเรียนรู้งานกับชาวไร่ผู้มากประสบการณ์ อย่างหัวหน้าคนงานในสวนต่างๆสักก่อน เท่านั้นยังไม่พอ หม่ามีผู้ใจดี ซื้อที่ดินเป็นของขวัญให้กับลูกสาว เอาไว้ปลูกบ้านสร้างเรือนหอ ที่รู้กันอยู่แค่สองคนแม่ลูกเท่านั้น อ้าว ชนเลยจ้ะ ชน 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 ลินดาแสนจะดีใจ เพราะทุกคนมาร่วมชนแก้วกัน คนที่ดื่มมีแค่พาพลา สอง หนึ่ง ไพลิน ส่วนคนอื่นๆอย่างลินดานะเหรอ สดน้ำผลไม้ไป ลินดาเปรี้ยวปาก อยากจิบไวน์ของพี่ไพลินชะมัด หมา ของดีซะด้วย ติดที่เมียทำตาดุขวางเอาไว้ตลอด ลินดาก็เลยได้ตา ดื่มน้ำส้มคั้นแทน เฮ้ย นี่มันหนังเอกหรือเปล่าวะ ขนาดเลวขนาดนี้ งามตายังคิดว่ามีผัวเป็นนางเอก โถ กินแต่น้ำส้ม ชีวิต งานเลี้ยงดำเนินไปเรื่อยๆ พระปลากำลังสนุกเต็มที่ โดยที่ไม่ได้สนใจแม่งามตาของตัวเอง ว่าแม่จะบ่นสักแค่ไหน ก่อนที่ไพลินจะชวนผู้ใหญ่เข้าไปในบ้าน เพื่อพูดคุยหารือเรื่องทำบุญกฐินปีนี้ ลินดาอยากเป็นเจ้าภาพใหญ่สักปีกับเมีย จึงชวนให้พี่ไพลินประสานงานให้ หนึ่งกับพระฝ้ายก็ขอตัว เพราะจะพาทอไหมเข้านอนซะก่อน พรุ่งนี้เด็กน้อยต้องไปโรงเรียนแต่เช้า และแล้วก็เหลือแค่สองนั่งกินเหล้ากับพระพลาสองคน แล้วสองก็ท้าดวลดื่มเหล้าว่าใครจะคอแข็งไปกว่ากัน ระหว่างสองและพระพลา ไหนๆก็ไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงานเหมือนเดิม วันนี้เมาให้สุดๆไปเลย พระพลายอมซะที่ไหนล่ะ สมัยก่อน พระแพลเป็นอดีตสาวคอแข็งประจำคณะเชียวนะ ไม่มีร้านเหล้าที่ไหนในมหาลัยที่พระแพลไม่เคยไปเช็คอิน เธอดื่มจัดจนผู้ชายยังต้องพ่ายแพ้มันแล้ว แค่เนี้ย สบาย หายห่วงเด้อ ฟากไพลินนั้น วางแผนไว้เรียบร้อย ให้ลูกสาวหม่อมเหล้าพระแพลแต่ไม่ได้ให้หม่อมเหล้าแล้วปล้ำอะไรทำนองนั้นหรอก มันก็จะดูชั่วช้ามากเกินไป อีกอย่างก็สงสารหลานแต่ทำยังไงได้ถ้าให้สองจีบพระแพรนะหรอชาตินี้ไม่ได้แต่งหรอกมองปลาดเดียวก็รู้พระแพรไม่ได้คิดอะไรกับลูกสองในเชิงชู้สาวครั้งนี้บอกเลยว่าตัวเองเห็นแก่ตัวและชั่วสุดๆแต่ยังไงได้ล่ะสองเป็นลูกสาวนี่ไม่มีแม่คนไหนเห็นลูกตัวเองเป็นทุกข์จากความผิดหวังแล้วยังมีความสุขได้หรอกแล้วยิ่งเป็นเจ้าสองเรื่องอื่นเธอสอนลูกได้แต่พอเรื่องพระแพรถ้าเกิดผิดหวังขึ้นมาไพลินคิดว่ายังไงซะลูกเธอไม่เป็นผู้เป็นคนแน่นอนและสุดท้ายไพลินก็เชื่อว่าเด็กทั้งสองคนจะลงเอยกันในที่สุด พาแพรจะต้องใจอ่อนส่วนสองจะเป็นคนที่ยอมน้องไปทุกเรื่องพวกเขาทั้งสองนั้นจะประคับประคองชีวิตคู่ไปได้แบบตลอดรอดฟัง แผนการของไพลินก็คือสองทำให้พระแพรเมาแล้วจัดฉากว่ามีอะไรกันซะที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของแม่คนนี้ไพลินนำเหล้ากับไวน์ราคาแพงซึ่งเก็บสะสมเอาไว้หลายปีออกมาเปิดให้คนในงานได้ลองดื่มที่สำคัญเอาออกมาล่อพระแพรนั่นล่ะเพราะว่าหลานชอบกินมากชอบลองของดีๆการเอาเหล้าดีๆมาหลอกล่อให้พระแพรลองชิมแบบนี้ก็เพื่อจะปล่อยให้เมาให้สองท้าดื่มแล้วคนอย่างพระแพรน่ะพอเหล้าเข้าปากหน่อยมีหรือนิสัยจะไม่เปลี่ยน พระแพรป้าขอโทษนะลูกยังไงหนูก็ต้องมาเป็นลูกสะใภ้ป้าเหมือนกับพี่สาวของหนูนั่นแหละ ป้าสองคนเจ้าเล่ห์นั้นทำตามแผนการของหม่ามี้อย่างเคร่งครัดตอนแรกจะรอแค่อาทิตย์หนึ่งก่อนแต่พอเห็นพี่เอมกับพระแพรกอดหอมกันเมื่อคืนแล้วฮึม สองรีบโทรบอกหม่ามี้ให้รีบเริ่มแผนการในทันทีสมน้ำหน้าอีพี่เอมคิดว่าจะชนะเธองั้นเหรอตัวเองแค่ปั่นจักรยานส่วนสองขี่จรวดจ้าแล้วใครมันจะไปถึงชั้นบรรยากาศโลกก่อนล่ะแน่นอนว่าก็ต้องเป็นคุณสองขายาวคนนี้อยู่แล้ว แก้วแล้วแก้วเหล้าถูกส่งให้พระพลาแมวน้อยไม่ได้อิดออดหรอกโชว์ความแมนในการดื่มเหล้าซะอีกโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนท้าน่ะมันรินเหล้าให้ตัวเองแล้วอาศัยจังหวะเผลอเทลงพื้นหญ้าซะให้หมดสองทำทีเป็นเมาอ้อแอและในที่สุดสมควรแก่เวลาแล้วจ้า พับละ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ขอยอมแพ้ อ้าวคุณสองยอมแพ้แล้วเหรอคะ <laughs> บอกแล้วแพ้นะคอแข็งเออ สาวขี้เมาไม่รู้ชะตากรรมตัวเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะตะกละตะกลามเห็นแก่ของแพงพระแพรอยากลองชิมสักครั้งในชีวิตอีกทั้งเธอก็อยากผ่อนคลายสมองบ้างหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เรื่องเลวร้ายมาตลอด นี่ก็กินในบ้านของตัวเองแม่แม่ก็อยู่ไหนจะคุณท่านไหนจะพี่สาวเธออีกแล้วนี่ก็เจ้านายเธอตลอดระยะเวลาทำงานและอยู่ด้วยกันมาคุณสองไม่เคยมีท่าทีล่วงเกินลวนลามหรือว่าทำให้พระแพรไม่เชื่อใจเธอจึงไว้ใจคุณหนูแค่ดื่มเหล้าชิวๆที่บ้านสบายจะตาย ฉันว่าฉันเมาแล้วเธอไปส่งฉันที่ห้องหน่อยได้ไหมฉันเดินไปไม่ไหว ได้ค่ะเดี๋ยวผู้ชนะคนเนี้ย จะแบกเจ้านายไปเองนะคะ และแล้วสองก็หิ้วปีกพระแพรขึ้นห้องที่ไม่แบกอีกคนไปเพราะอยากให้ความจำพระแพรพอฟื้นขึ้นมาแล้วคือพระแพรไปส่งสองที่ห้องไม่ใช่สองลากคอพระแพรขึ้นไปบนห้อง เจ้านายเดินดีๆสิคะแพลหนักนะ พอมาถึงห้องสองก็วางพระแพรลงคนเมาพอถึงเตียงนะเหรอหลับคลอกเป็นตายคนเจ้าเล่ห์เหมือนหมามีรีบถอดเสื้อผ้าคนเมาออกสองไม่หลับตาเหมือนพระเอกในหนังหรอกนะถอดไปก็ดูไปนี่แหละแม่เพลินตาดีจริงๆที่ร่างกายของสองน่ะพับแหลยังเห็นมาหมดแล้วทุกส่วนถือว่าเจ้าเจ้ากันไปถอดไปสองก็ร้องโอ ร้องอาร้องอยู่คนเดียวนั่นแหละปะโถใจมันจะขาดซะให้ได้อยากบรรเลงเพลงรักกับพระแพรมันซะคืนนี้สองได้แต่บอกตัวเองว่าใจเย็นๆอดเปรี้ยวไว้กินหวานที่สำคัญสองรับปากมามีเอาไว้แล้วจะไม่ลักหลับคนเมารอให้แต่งงานเป็นกิจจลักษณะก่อนแล้วค่อยเข้าหอ ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะแมวน้อย ฝันดีนะแมวน้อยหวังว่าตื่นขึ้นมาคงไม่ข่วนหน้าฉันหรอกนะ สองจูบราตรีสวัสดิ์ที่แก้มของสาวขี้เมาก่อนจะเปิดแอร์ให้หนาวๆจะเพื่ออะไรซะอีกล่ะถ้าไม่ใช่พับแหลจะได้นอนกอดเธอทั้งคืนไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าสองเอ๋ยท่องเอาไว้อดทน อดทนอดทน รอก่อนรอก่อนรอก่อน สองท่องแบบนี้จนกระทั่งหลับตามพับลาไปเพราะสองเองก็เริ่มเมาแล้วเหมือนกัน แปดโมงเช้าเป็นเวลาอาหารเช้าของทุกคนในครอบครัวลินดามาปลุกลูกสาวคนเล็กตามคำสั่งของงามตาเพื่อชักชวนไปทานอาหารเช้าด้วยกันแต่พอเปิดประตูห้องไปกลับไม่เจอลูกสาวที่ห้องนอนเมื่อคืนพวกเธอสองคนกลับมาบ้านตอนห้าทุ่มมองดูสนามหญ้าก็ไม่เจอพระพลากับสองแล้วนึกว่าลูกจะกลับห้องนอนแล้วซะอีก เอ๊ะหรือว่าลูกออกไปทำธุระแต่เช้า ลินดาเดินไปเปิดประตูห้องนอนทุกห้องปรากฏว่าไม่มีผ้าแพรลงมาข้างล่างถามบอดี้การ์ดก็ได้รับคำยืนยันที่ว่าผ้าแพรยังไม่ได้ออกไปไหนเลยและยังไม่ได้กลับเข้ามาบ้านด้วยซ้ำสงสัยนอนที่บ้านยีหวานแน่ๆลินดาต้องเอาข่าวไปบอกเมียซะแล้ววันนี้ลูกสาวคนเล็กโดนแม่จัดหนักแน่ๆก็เมื่อคืนนะเมียรักบ่นให้ฟังว่าลูกกินเหล้าเมายาแถมยังบอกอีกว่าได้เชื้อลินดามาไม่มีผิด เอ้าคนเป็นแม่เป็นลูกเหมือนกันมันผิดตรงไหนล่ะลินดาภูมิใจซะอีกลูกคอแข็งเหมือนกันกับเธอฮึคิดแล้วก็เสียดายของเมื่อคืนตั้งใจจะแอบจิบไวน์ชั้นดีราคาแพงสักแก้วแต่งามตามาแย่งเอาไปเททิ้งซะก่อนคิดแล้วโมโหชะมัดเมื่อคืนน่าจะจัดสักดอกสองดอกให้คนขี้บ่นหลับไม่รู้เรื่องไปซะแต่มันติดตรงที่ลินดาได้ลงไปนอนโซฟานี่แหละเพราะโดนทำโทษแทนผ้าแพรลินดางงของแบบเนี้ยมันรับโทษแทนกันได้หรอวะพี่ไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเลยนะงามตา ที่บ้านของแม่เลี้ยงคำหวานตอนนี้ทุกคนกำลังนั่งรับประทานอาหารเช้ากันอยู่ยกเว้นสองที่ยังไม่ลงมาซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ลินดาและงามตามาถึงบ้านหลังใหญ่พอดีเพื่อมาตามหาตัวลูกสาวคนเล็กกลับบ้าน บ้านของลินดาสร้างไว้นั้นอยู่ติดกับไร่คำหวานเลยทั้งสองทำประตูรั้วเชื่อมกันแล้วทำทางเดินอย่างดีเพื่อที่จะได้ไปมาหาสู่กันได้สะดวกมีหลังคากันแดดกันฝนเชื่อมติดกันระหว่างบ้านสองหลัง อ้าวมาแต่เช้าเลยงามตาลินดาทานอะไรหรือยัง แม่เลี้ยงคำหวานถามเพื่อนสาวและภรรยาจากนั้นก็เรียกให้มาทานด้วยกัน ตามสบายเลยค่ะแม่เลี้ยงเรียบร้อยกันมาแล้วค่ะ งามตาตอบเจ้านายไปงามตาจะนอบน้อมเสมอเมื่อเวลาที่อยู่ต่อหน้าเจ้านายทั้งสองไม่คิดจะเอาตัวเองไปเทียบเท่าคุณท่านซึ่งเป็นผู้มีพระคุณของตัวเองสักนิด ฉันกับเมียมาตามพระแพรกลับบ้านมีใครรู้มะว่าพระแพรไปนอนที่ไหน ลินดาใจร้อนเป็นห่วงลูกกลัวไปนอนหัวหกก้นขวิดที่ไหนสักแห่งในไร่รีบกินข้าวให้เสร็จก่อนจะจูงแขนเมียมาตามหาลูก อ้าวนึกว่ากลับไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน คำหวานตอบเพื่อนไพลินจึงรีบสั่งลูกสาวคนโตว่า หนึ่งไปดูสองที่ห้องสิแล้วถามน้องด้วยว่าเห็นผ้าแพรหรือเปล่า หนึ่งรีบรับคำมารดาจากนั้นก็เดินขึ้นไปยังบ้านของตน สักครู่หนึ่งเดินลงมาด้วยท่าทีที่ตกใจมากใบหน้าของหนึ่งซีดเซียว เจอน้องไหมน้องว่ายังไง ไพลินคนเจ้าเล่ห์ทำทีถามลูกสาวคนโตซึ่งหนึ่งน่ะเป็นหนึ่งในนักวางแผนการจับพระพลาให้เข้ามาอยู่ร่วมในครอบครัวเดียวกันสรุปแล้วแม่ลูกสามคนนี้มันเจ้าเล่ห์กันทุกคนไพลิน หนึ่งแล้วก็สองโถโถโถสงสารคำหวานเสียเหลือเกินได้กับโจรแถมยังต้องเลี้ยงลูกโจรเอาไว้ในบ้านอีกแล้วทุกคนที่อยู่ในห้องรับประทานอาหารก็หันมามองหนึ่งด้วยความสงสัยทำท่ายังกับหนึ่งไปเห็นผีมาซะอย่างนั้น เนหนึ่งว่าทุกคนขึ้นไปดูกันเองดีกว่าค่ะ แล้วก็ไม่รอช้าลินดาจูงมือเมียเดินนำไปก่อนเพื่อนขอให้อย่าเป็นอย่างที่คิดเลยนะ สมาชิกทั้งหมดไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กหญิงทอไหมซึ่งมีแม่พระฝ้ายเดินจูงมือก็ตามมาด้วยเช่นกันเพราะพระฝ้ายอยากรู้เหลือเกินว่าที่คุณหนึ่งบอกให้ขึ้นมาดูเองนั้นมันคืออะไรกันทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปที่ห้องของสอง คุณพระช่วยลูกด้วย ภาพที่เห็นทำเอางามตาหน้ามืดเกือบจะเป็นลมอยู่แล้วอย่างดีที่ลินดาประคองเอาไว้ได้พระแผลทำเรื่องงามหน้าเขาให้แล้วโอ๊ย จะเป็นลมลูกของเธอทำไมถึงได้เป็นแบบนี้มาทำแบบนี้ที่บ้านของคุณท่านได้ยังไงงามตาหน้ามืดคล้ายคนจะเป็นลมอยู่รอมร่อเพราะรู้สึกช็อกกับภาพตรงหน้า ตายแล้วลูกฉัน นี่เป็นเสียงของลินดาคนแมนหวังจะให้พระแพรอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตลินดาไม่อยากให้ลูกต่างออกไปไหนอยากให้อยู่กับแม่แม่ไปตลอดถ้าเธอกับเมียตายก็ค่อยว่ากันอีกที ลินดาค่อยๆพยุงเมียกลับลงไปข้างล่างพร้อมกับน้ำตาแห่งความเสียใจ ลูกของแม่ได้กับใครไม่ได้มาได้กับลูกของพี่ไพลินอีกแล้ว ลินดาช็อกช้ำใจเป็นที่สุด พระฝ้ายรีบเอามือปิดตาของทอไหมก่อนจะคิดได้ว่าต้องรีบพาลูกไปโรงเรียนแล้วล่ะเพราะนี่ก็สายแล้วจากนั้นก็ช่วยแม่ลินดาพยุงแม่งามตาลงไปข้างล่างแล้วให้ทอไหมเดินตามมา ทอไหมได้แต่คิดว่าทำไมน้าสองกับน้าแพลถึงได้นอนแก้ผ้ากอดกันเหมือนแม่ฝ้ายกับแม่หนึ่งเลยล่ะหรือว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาต้องทำแบบนี้กันทุกคนเลยไม่พ้นแม้กระทั่งคุณย่ากับคุณยายแล้วพอโตขึ้นทอไหมต้องทำแบบนี้หรอมันดูจักกะจี้จังเลยเนาะ เมื่อในห้องพักของสองเหลือแค่แม่เลี้ยงไพลินและหนึ่งแม่เลี้ยงก็ชี้หน้าคาดโทษคุณพี่กับลูกสาวคนโตเอาไว้ก่อนจะสั่งให้ทั้งสองจัดการให้เรียบร้อยให้พระแผลและสองลงไปนั่งคุยกันที่ด้านล่างของบ้าน ไพลินกับหนึ่งได้ตากลืนน้ำลายลงคอ แฮ่แม่รู้เรื่องเขาซะแล้วแต่ทำยังไงได้ล่ะเป็นครอบครัวเดียวกันไม่รักกันไม่ช่วยกันแล้วจะช่วยใคร ไพลินห่มผ้าให้คนทั้งสองจะได้ไม่อายเวลาตื่นขึ้นก่อนจะให้หนึ่งเป็นคนปลุกน้องๆขนาดคนมาเต็มห้องสองกับพระแพรยังไม่รู้สึกตัวสงสัยคงจะดื่มกันหนักมากจริงๆแพรสองตื่นกันได้แล้ว หนึ่งเขย่าตัวปลุกน้องทั้งสองคนเป็นสองที่งัวเงียตื่นขึ้นมาก่อนตามด้วยผ้าแพรเธอนอนบิดขี้เกียจสองเอาผ้าห่มปิดเนื้อปิดตัวให้อีกคนเพราะดิ้นจนผ้าห่มจะหลุดจากตัวอยู่แล้ว ฮ่า โอ๊ยปวดหัวจัง ผ้าแพรยังลืมตาไม่ขึ้นปวดหัวแทบจะระเบิดครั้นลืมตาขึ้นมาเห็นคุณสองกำลังนั่งพิงหัวเตียงอยู่อีกคนไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วเธอก็หันไปมองปลายเตียงเห็นป้าไพลินกับคุณหนึ่งที่ยืนหน้านิ่งอยู่ ผ้าแพรเกิดอาการช็อกไปชั่วขณะก่อนที่จะเปิดผ้าห่มขึ้นดูตัวเอง หือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียว คือ คือแพร ให้เวลาทั้งสองคนอาบน้ำแต่งตัวแล้วลงไปข้างล่างผู้ใหญ่รออยู่ ไพลินสั่งเสียงเฉียบก่อนจะเดินออกจากห้องตามลูกสาวคนโตซึ่งยกตำแหน่งมือขวาให้โทษฐาน เจ้าเล่ห์เหมือนหมามีไม่มีผิด คุณสองเกิดอะไรขึ้นคะ ผ้าแพรงงเป็นไก่ตาแตกไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอมานอนแก้ผ้าอยู่กับคุณสองได้ยังไง ไม่นะขออย่าให้เป็นอย่างที่คิด ฉันต้องถามเธอมากกว่าว่าเมื่อคืนเธอมาส่งฉันที่ห้องแล้วทำอะไรฉันหรือเปล่าทำไมเราถึงได้ ล่อนจ้อนกันแบบนี้ล่ะพลาฉันเมาด้วยไม่ได้สติด้วยแย่ชะมัดหม่ามีต้องฆ่าฉันแน่ๆเลย สองเล่นละครตบตาอีกคนตามเคยไม่เสียแรงที่ไปหากินอยู่หลายปีได้ใช้วิชาความรู้เอามาหากินกับเมียได้เหมือนกันนะ แพลเปล่านะคะคุณสอง พาแพรยกมือปฏิเสธเธอไม่ได้ทำแบบนั้นจำได้แค่ว่าดื่มเหล้าชนะคุณสองแล้วคุณสองก็เมาขอให้เธอมาส่งเธอก็แบกคุณสองมาแต่พอถึงห้องก็จำอะไรไม่ได้แล้ว หรือว่าเธอจะปล้ำคุณหนูจริงๆไม่นะ เธอทำไม่เป็นนี่ ไว้ไปคุยกันข้างล่างเถอะผู้ใหญ่รออยู่เธอจะทำให้ฉันซวยไปด้วยรู้หรือเปล่า สองแกล้งเนียนทำเป็นโมโหใส่อีกฝ่ายก่อนจะลุกขึ้นไปอาบน้ำสงสารแมวน้อยเหลือเกินคงทั้งงงและสับสนไม่รู้จะเริ่มแบบไหนตั้งใจเอาไว้ว่าสองจะชดเชยให้อีกคนตลอดชีวิต พี่ขอโทษนะที่รัก ยายโง่เอ๋ยสวยแล้ว พาแพลคิดให้ตายอย่างไรก็คิดไม่ออกเธอเอามือตบหัวตัวเองหวังจะให้สมองคิดอะไรได้ถึงเรื่องเมื่อคืนบ้างสวยแล้วสวยมากๆตายเลยงานนี้ หลังจากที่สองสาวอาบน้ำเรียบร้อยก็ลงมาเจอกับสายตากดดันจากแม่ๆของตน งามตากำลังดมยาดมแล้วดมยาดมอีกโดยที่มีลินดาช่วยพัดวีให้ไพลินตีหน้านิ่งส่วนแม่เลี้ยงคำหวานนะเหรอกลืนไม่เข้าคายไม่ออกถึงไม่ได้สมรู้ร่วมคิดแต่คำหวานก็ยอมรับว่ามันรู้สึกไม่ดีเอาซะเลยคำหวานสงสารหลานทำไมต้องมาเจอกับคนพวกนี้ก็ไม่รู้ส่วนหนึ่งละภาพฝ้ายนะเหรอหนีไปส่งลูกที่โรงเรียนจากนั้นก็เตลิดไปทำงานเรียบร้อยแล้ว นั่งลงสิพาแพลสอง ไพลินบอกคนทั้งสองที่ลงมาใหม่พาแพลหน้าเสียเหมือนจะร้องไห้ใจไพลินก็สงสารหลานแต่ยังไงซะแผนการก็ต้องดำเนินต่อ เล่ามาสิทำไมถึงได้ไปนอนแก้ผ้ากอดกันอยู่บนเตียงแบบนั้น สอง สองคบกับพระแพลงั้นเหรอ ไพลินยังคงเป็นผู้ควบคุมบทสนทนาทั้งหมดเพราะเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านนี้ เปล่าค่ะคุณป้าไพลินแพลกับคุณหนูไม่ได้คบกันส่วนเรื่องเมื่อคืนเราทั้งคู่เมาค่ะจำอะไรไม่ได้เลย พระแพรรู้สึกอับอายกับสายตาเพราะทุกคนกำลังจับจ้องมาที่ตัวเองและคุณสองเธอทำเรื่องงามหน้าในบ้านของคุณท่านแถมยังโดนจับได้อีกไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน แล้วทั้งสองคนเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าขอความจริงนะอยู่ด้วยกันมาตั้งเจ็ดปีเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไหม ไม่มีค่ะมามิเราไม่เคยเกินเลยกันสักนิด สองตอบบ้างหลังจากที่นั่งเงียบมานาน บอกตรงๆว่าหม่ามีไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่สองกับพระแพลทำอะไรแบบนี้ที่บ้านได้ยังไงทั้งๆที่ไม่ได้เป็นแฟนกัน ไพลินดุทว่าเสียงก็ยังเรียบนิ่งหน้าของไพลินคือใบหน้าโกรธจนแดงเป็นผลให้พระแพลกลัวลนลานเพราะว่าตัวเองทำผิดทำให้คุณท่านไม่พอใจเป็นอย่างมาก หนูผิดเองค่ะป้าไพลินเมื่อคืนคุณสองเมาหนูก็เลยไปส่งคุณหนูที่ห้องจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะหนูก็เมาเหมือนกันตื่นมาก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ คนโดนดุจากป้าได้แต่ร้องไห้ตั้งแต่เกิดมาพระแพรยังไม่เคยโดนดุจากแม่เลี้ยงกับป้าไพลินสักนิดเพราะเธอไม่เคยทำผิดครั้งนี้ครั้งแรกเธอทั้งกลัวและละอายใจเธอทำเรื่องที่ไม่งามในบ้านของคุณท่านทั้งสองซะแล้ว สองเองก็ผิดหม่ามีอย่าดุพระพลาเลยนะคะถ้าจะดุก็ดุด่าสองคนเดียวสองโตกว่าน้องสองน่าจะระวังตัวให้ดีกว่านี้ สองไม่ต้องห่วงหรอกหม่ามีจะจัดการสองแน่นอนตัวเองเป็นพี่ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นใครอยู่แถวนี้ไปเอาแส้หวายมาสิ ไพลินส่งเสียงดังกว่าเดิมก่อนที่จะสั่งให้แม่บ้านไปหยิบแส้หวายมาให้ตัวเอง ครั้นพระพลาได้ยินแบบนั้นเธอก็ร้องไห้ปานเขื่อนทะลักรู้สึกผิดเหลือเกินป้าไพลินจะเอาแส้หวายมาตีคุณหนูฟากลินดานั้นสงสารลูกสาวจนจะร้องไห้ตามทั้งห่วงเมียทั้งห่วงลูกลินดาไม่รู้จะปลอบใครก่อน สองทำเรื่องไม่งามในบ้านแบบนี้ไม่ได้ที่นี่มีกฎระเบียบเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องรู้จักหักห้ามใจไม่ใช่ไปลากน้องมานอนด้วยแบบนี้มามีกับคุณแม่ผิดหวังในตัวสองเอามากๆวันนี้สองจะต้องโดนลงโทษลุกออกมา ไพลินสั่งลูกสาวเสียงดังรับไม้หวายจากแม่บ้านจากนั้นก็ลุกออกมานอกโซฟาพร้อมๆกับสองที่เดินออกมาให้มามีลงโทษเหมือนกันสองกอดอกเตรียมตัวจะรับโทษ ป้าไพลินอย่าตีคุณสองเลยนะคะแผลผิดเองคุณสองเธอเมาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะเป็นแผลเองที่มีสติครบกว่าแผลพาคุณสองขึ้นห้องเองแผลผิดเองค่ะ พาแผลลุกขึ้นไปนั่งกอดขาคนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเธอทนเห็นป้าไพลินตีคุณหนูไม่ได้หรอกอีกคนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลแถมเมื่อคืนคุณหนูก็เมามากเป็นเธอเองที่พาคุณหนูขึ้นห้อง เป็นเธอเองนั่นแหละที่คงจับคุณหนูแก้ผ้าส่วนหลังจากนั้นไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมพาแผลไม่รู้เธอจำไม่ได้จริงๆแล้วจะให้ป้าทำยังไงสองกับแผลทำเรื่องไม่งามในบ้านแบบนี้เขาเรียกผิดผีรู้ไหม เด็กสมัยนี้คงไม่รู้จัก ป้าผิดหวังกับคนทั้งสองมากจริงๆแผลไม่รู้ค่ะแล้วแผลต้องทำยังไงให้แผลทำอะไรแผลยอมหมดเลยค่ะ ในเมื่อได้กันไปแล้วก็แต่งแต่งกันไปซะเลยเถอะถ้าไม่แต่งก็ไม่ต้องมาให้ป้าเห็นหน้าทั้งสองคนตลอดชีวิตจะพากันไปไหนก็ไป ไพลินยื่นคำขาดให้สองกับพระพลาจากนั้นก็เดินกลับมานั่งที่เดิม แต่งค่ะแต่งอย่าไล่เราสองคนเลยนะคะแพรขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังแพรผิดเอง ผ้าแพรยกมือไหว้ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังเธอไม่ได้ตั้งใจเธอเมาไม่มีสติไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปบ้างคุณหนูก็มาซวยเพราะเธออีกแล้วป้าไพลินคงผิดหวังในตัวเธอสินะ ผ้าแพรร้องไห้เสียใจจนทุกคนอดสงสารไม่ได้ได้แต่ร้องไห้ตามเด็กสาวตัวเล็กของบ้านไปด้วย แล้วสองล่ะจะเอายังไง สองรักน้องอยู่แล้วถ้าน้องอยากแต่งกับสองสองไม่ปฏิเสธหรอกค่ะ ป้าลินดาคะ น้างามตาคะ สองรักน้องจริงๆรักมาตลอด สองรู้ทุกคนในบ้านดูออกว่าสองคิดยังไงกับน้อง แต่ถ้าน้องแต่งกับสองสองสัญญาค่ะสองจะดูแลน้องให้ดีที่สุดตลอดชีวิตของสอง ว่าแล้วสองก็ลงไปคุกเข่ากับพระพลาเธอขอโอกาสจากครอบครัวของน้องถึงน้องจะไม่ได้รักเธอจนต้องใช้แผนการเจ้าเล่ห์แต่ยังไงก็ตามเถอะพระแพลเองก็มีแม่เธอควรแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจว่าเธอรักลูกสาวของพวกท่านและพร้อมจะดูแลอีกคนอย่างเต็มที่ งามตาพอดูออกว่าคุณหนูสองคิดอย่างไรกับลูกสาวก็ในเมื่อมันเสียหายถึงขั้นนี้แล้วและพระแพลเองก็ยินยอมจะแต่งงานด้วยตัวเองอีกทั้งไม่อยากผิดใจกับคุณท่านทั้งสองแม้แต่นิด งามตาก็คงต้องปล่อยเลยตามเลย ค่ะ ถ้าคุณสองรักลูกนะน้าเองก็ไม่ขัดข้อง แต่ว่าป้าโอ๊ย ลินดาจะบอกว่าอยากให้ลองคบกันไปสักระยะก่อนดีไหมแล้วก็ค่อยแต่งพระแพรเองก็ไม่ได้รักไม่ได้ชอบสองเลยสักนิดลินดากลัวแต่งไปจะมีปัญหาที่หลังลินดากำลังจะพูดแต่เมียเอาปูมาหนีบเอวเอาไว้ ใช่สิลูกเขานี่เขาอุ้มท้องเลี้ยงมาเธอจะมีสิทธิ์อะไรล่ะก็แค่มาเจอลูกตอนโตแล้วเท่านั้น ถ้าทุกคนไม่ขัดข้องสองกับพระพลาจะไปเตรียมจดทะเบียนสมรสกันวันนี้เลยค่ะ ฮะ ลินดา งามตาแม่เลี้ยงและพระแพลพูดคำคำเดียวกันแถมยังพูดพร้อมกันอีกต่างหาก และในที่สุดแล้วไพลินก็ได้ช่วยลูกสองตามที่ให้สัญญาไว้คิดมาแล้วก็อดรู้สึกผิดไม่ได้สงสารหลานก็สงสารตอนที่พระแพรร้องไห้ไพลินต้องทำเป็นใจแข็งพระแพรพระฝ้ายไพลินรักแล้วก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กลูกทั้งสองคนก็ช่างกระไรเล่นกับน้องมาตั้งแต่เล็กแทนที่จะคิดเป็นพี่เป็นน้องกลับคิดเอาเขามาทำเมียซะหมด ไพลินหวังว่าลูกๆของเธอจะดีกับน้องๆตลอดไปไม่เช่นนั้นคงเป็นเธอเองนี่แหละที่ต้องทุกข์ใจไหนจะแม่เลี้ยงคำหวานแล้วก็แม่ๆของผ้าฝ้ายกับผ้าแพรต้องวิ่งมาถอนงอกเธอเป็นแน่นี่สองกับผ้าแพรก็ขึ้นรถไปจดทะเบียนที่อำเภอกันแล้วหมดห่วงไปสักที พี่ไพลิน ลินดาเองค่ะ ขอเข้าไปหน่อย เมื่อคุยกันเรียบร้อย ส่งลูกขึ้นรถไปอำเภอ ลินดาก็พาเมียรักไปนอนพัก เพราะอีกฝ่ายเครียดจนมึนศีรษะไปหมด จากนั้นก็เดินย้อนกลับมาหาพี่ไพลิน ลินดาคิดว่าเรื่องนี้มันกลิ่นไม่ปกติ เธอต้องคุยกับพี่ไพลินให้รู้เรื่อง ก่อนจะเดินตามหาแล้วก็รู้ว่าอีกคนอยู่ที่ห้องทำงานของตน ลินดามีเรื่องอะไรจะคุยกับพี่หรอคะ ไพลินเชิญอีกคนเข้ามาในห้องก่อนที่จะนั่งลงที่เก้าอี้ทำงานตัวใหญ่ของตน มีสิคะ มีเยอะเลยค่ะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ